สวัสดีครับ นานๆเจอกัน กินข้าวไปน้องไม่กินข้าว
ช่วงนี้ยายบ่ค่อยมีแห้งยายบ่ค่อยมีเสียงไอ้กับเขาดอก
ยายเป็นอย่างไร
อีกบ่โดนเนาะอาจจะเป็นคลิปสุดท้าย
ระยะสุดท้าย อ้าว
บ่ดอก
อืม
โอ้เสียดาย
บ่กินแต่แป้ง
เนี่ย
สมบักทั่วสมบักทั่วพี่น้อง มามามือเนี่ย สูตรเด็ด ครอบครัวตัวกลม channel สูตรเด็ดสมบักทั่วบ้านๆทำเองกินเองชงเอง ที่มืออะไรต่ำนะ หนูต่ำ
เป็นบอก แม่ว่าบ่แซ่บ
รู้จิตตั้งซื้อร้านมาเลย
ตำมั่วซั่ว
ต่ำมั่ว
เจ๊งตั้งแต่เปิด ซื้อร้าน
อืม
มัน กล้องมีดกล้องปืนเนาะสอนแม่จบจบโอ้จบจบตาย
หนังกรอบๆเลยถึงมือวะ
มือตัวก็แม่ให้มาเนาะ
กะยังไง
อืม มันไปหาหมอ
แม่ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
ไปกินจักการ
ชอนบริเนี่ย
มันเลยอยากไป พอออกไปเลย
เป็นไหน
นี่ที่เราเด็ดไว้
นี่เหรอ
แป้งเลยว่ากินก่อน
โอ้
ก็ชอบกินเด่นแม่
เขาสังคมบ่ได้ดอก
สังคมพอดี
บ่เขา
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
เป็นไงล่ะต่อเลยเนี่ย ของแท้เนี่ยนี่คือ
ตำตัวปิ้งปลา
ปลาเผาจ้ะ
อืม ปิ้งกับเผาอันเดียวกันนะ
อืม
มันจะสะอาดเข้าบ้าน
โอ้แม่จิริจิริ
น้องบ่เบิดเลย
จิริขวด แซ่บพี่น้อง กินก็ข้าวเหนียวก็ได้เนี่ย
ได้เนื้อเนาะ
จิริขวด จิริบ้านๆ ไปกินเบิดอยู่นี่เอาให้มีตังค์เสื้อ
ตำบักทั่วตำแบบบ้านๆใส่บักขาม
ไก่ทอดเองนะ
ทอดเอง
มาเองลองสูตร
สูตรอะไรเพิ่มสูตรอะไร
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ทิ้ง
มาพี่น้องมากินน้ำกัน สมทัวไก่ทอด ปลาเผา จิหรี่ทอด อันนี้เพิ่นนะ หนังไก่ปิ้ง หนังไก่ย่าง มาเพื่อนมาครับแต่แต่แต่ มันโดนได้กินพร้อมกัน
พร้อมกันสองคน
คนในหวัง คนนั้นประวังนะ ไปหวัง
ติดตามแน่บอกเพื่อนแน่
เอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปใหม่เด้อฝากนะครับ ครอบครัวตัวกลม channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด อะไรก็เลย
ซับสไครต์ใบบักกูดเตีย
กดกระดิ่งเนี่ย สวัสดีครับ